ช่วงนี้มีงานอีเวนต์สายอนิเมะเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆจนทำให้หลายๆคนไม่ว่าจะเป็น VTuber สายวาดหรือคอสเพลย์ก็อยากลองออกบูธดูสักครั้ง แต่บางทีคุณอาจจะไม่รู้เลยว่านั่นอาจจะทำให้คุณเจ๊งแบบไม่รู้ตัว ถ้าอย่างนั้นควรจะเตรียมตัวยังไง งานแบบไหนควรไปหรือไม่ควรไป รวมถึงเทคนิคต่างๆในการออกบูธไปยังไงให้ออกมาดี งานแบบไหนที่เป็น red flag ไม่ควรไป เพราะการออกงานจะต่อยอดให้เรามีชื่อเสียง และแฟนคลับที่เพิ่มขึ้นอีกด้วย ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันก่อนที่คุณจะเจ๊งแบบไม่รู้ตัว สวัสดีค่ะ ลูน่าค่ะ เป็น VTuber อิสระธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่คนคงจะเคยเห็นบ่อยตามงานแนวอนิเมะหลายๆงานเพราะลูน่าออกบูธมาเยอะมากๆค่ะ ตั้งแต่มียอด sub เพียงแค่ 3,000 เรียกได้ว่าลูน่าไปออกบูธมาตั้งแต่ที่ในสมัยนั้น งานพวกนี้ยังไม่มีบูธหมวด VTuber หรือสตรีมเมอร์แยกออกมาเลยลูน่าเคยเป็น VTuber ที่นั่งโง่ๆอยู่คนเดียวบูธเดียวในงานจนตอนนี้แทบจะทุกงานก็มีบูธสำหรับ VTuber แล้วแถมยังมี VTuber ที่ไปออกบูธกินไปครึ่งฮอลเลยด้วยซ้ำซึ่งไม่ใช่แค่งานที่เยอะขึ้นในระดับที่มีทุกสัปดาห์ในหลายๆเดือน แต่จำนวนผู้ที่สนใจออกบูธก็เยอะขึ้นเช่นกัน แล้วปัญหาที่พบตามหน้าโซเชียลบ่อยๆ ก็คือ ออกงานแล้วเจ๊งแบบไม่รู้ตัว แล้วมันก็ส่งผลต่อสภาพทางการเงินของคนคนนั้น ยิ่งถ้าคุณเป็น VTuber นี่หนักเลย เพราะค่าบูธจะมีราคาที่แพงกว่าบูธประเภทคอสเพลเยอร์หรือนักวาดประมาณ 2-3 เท่าเลยทีเดียว ในขณะที่ VTuber ที่ไปออกงานแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็เป็น V อิสระกันทั้งนั้น ถ้ามีเพื่อนมาช่วยหารค่าบูธอาจทำให้ลดภาระลงได้บ้าง แต่ถ้าบางคนที่ไม่ได้หารบูธกับใคร แถมทำของออกมาก็ขายไม่ค่อยออก มันก็จะเข้าเนื้อหนักมาก อย่างลูน่าเองที่ออกบูธมาเป็นหลัก10งานแล้ว ก็ผ่านมาทั้งขาดทุน ทั้งทำอะไรผิดพลาดมาเยอะ ก็เลยอยากนำเทคนิคมาแชร์ให้ฟังกันค่ะ ไม่ใช่แค่เฉพาะ VTube แต่ไม่ว่าจะเป็นสายผลิตสายไหน จะนักวาดหรือคอสเพลเยอร์เอง ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้ค่ะ ก่อนที่มันจะเจ๊งแบบไม่รู้ตัว โดยทั้งหมดในคลิปเป็นเพียงความเห็นที่มาจากประสบการณ์การออกงานของลูน่าค่ะ อาจไม่ใช่แนวทางที่ต้องยึดเป็นแบบอย่างและจะถูกต้อง แต่ลองเอาไปปรับใช้กันตามสมควรได้เลยค่ะ ลูน่าแค่อยากแชร์เทคนิคส่วนตัวเท่านั้น ยังไงเรื่องพวกนี้ก็ไม่มีถูกหรือผิดอยู่แล้ว ก่อนอื่นเลย สิ่งที่ VTuber ควรจะเตรียมเป็นอันดับแรก คือเตรียม art สำหรับทำสินค้าต่างๆไว้ล่วงหน้า เพราะการที่คุณเตรียมไว้ก่อน หมายความว่าคุณจะหานักวาดที่ชอบได้ในราคาที่สมเหตุสมผล ไม่เกินงบของตัวเอง และไม่ต้องเสียค่าเร่ง หรือไม่ต้องไปรีบหานักวาด ตอนงานประกาศผลว่าคุณได้สิทธิ์ออกบูธ VTuber ควรเตรียม art ไว้ในระดับหนึ่งก่อนจะเปิดรับสมัครบูธเลย เพราะพวกเรา VTuber เนี่ยบางคนไม่สามารถวาดรูปหรือทำกราฟิกเองได้ ก็เลยจะไม่เหมือนคอสเพลเยอร์หรือนักวาดที่ปั่นงานหลังจากสมัครบูธเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอเป็น VTuber ที่วาดรูปเองไม่ได้ ก็เลยใช้เวลายาวนานมากกว่าเยอะทำให้เวลาวางแผนออกบูธควรจะเลือกงานที่รู้อยู่แล้วว่าน่าจะมีประกาศจัดงานล่วงหน้า หรือมั่นใจว่าจะมีงานนี้ในช่วงเวลานั้นๆ แล้วถ้าเตรียม art ไว้แล้ว แต่ไม่ได้บูธจะทำยังไงล่ะ ก็อย่างที่บอกว่างานในช่วงนี้มีเกิดขึ้นมาเยอะมาก ถ้างานแรกที่เราตั้งเป้าหมายไว้ ดันสมัครแล้วไม่ได้บูธขึ้นมา แล้วก็อาจจะเก็บของที่ทำไว้เพื่อเลือกลงงานอื่นๆแทน หรือเก็บไว้ขายออนไลน์ก็ยังได้ เพราะมันก็ดีกว่าเราจ้างรูปเร็วๆหลังได้บูธทำให้นักวาดอาจจะรู้สึกกดดันเครียดที่ต้องปั่นงานด่วน และรีบเร่งจนงานไม่ดีเท่าที่ควร ก็เลยอาจจะไม่ได้งานวาดแบบที่เราคาดหวังไว้ ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพของสินค้า และต่อเนื่องไปถึงระยะเวลาในการเลือกร้านผลิตว่าร้านไหนจะมีคุณภาพดีตรงใจเราและผู้ซื้อ เพราะถ้ามีเวลาน้อย สิ่งที่เรามักจะสนหลักๆ จะเหลือแค่ ร้านนี้จะผลิตและส่งทันไหม จนไม่ได้สนใจหรือคุยเรื่องคุณภาพสินค้าเลยลูน่าเคยรีบๆแบบนี้แล้วก็ได้งานสีซีดบ้างปริ้นพลาดบ้าง วัสดุไม่ดีบ้างจนกลายเป็นสินค้าที่ไม่น่าซื้อไป ในมุมมองของทางลูกค้าแล้วก็ลูน่าเองด้วยทำให้การลงงานแบบกระทันหัน หรืองานที่เพิ่งจัดขึ้น อาจทำให้ VTuber ลำบากในการเตรียมตัวได้เพราะแบบนั้นก็เลยทำให้เกิดงานอีเวนต์บางพวกที่เป็นงาน red flag หรือก็คืองานที่ผู้จัดอาจจะไม่ได้เข้าใจ VTuber มากนัก พอจัดมาก็จะเจ๊ง โดยงานพวกนี้เนี่ยจู่ๆอยากจะจัดก็ประกาศขึ้นมาเดือนนี้ แล้วก็จัดเดือนหน้าเลย ซึ่งมันขัดกับที่บอกไปก่อนหน้านี้ทำให้หลายๆคนเตรียมงานกันไม่ทัน วีหลายๆคนก็เลือกที่จะไม่ไปงานแบบนี้ แฟนคลับที่ติดตามวีเองก็เหมือนกัน เพราะการโปรโมทที่กระชั้นชิดเกินไปทำให้คนไม่รู้ว่ามีงาน แล้วสุดท้ายทั้งงานทั้งคนออกบูธก็จะเจ๊งแบบไม่รู้ตัว ทำให้งานดีๆในยุคนี้ก็มักจะเป็นงานที่มีroadmap ในการจัดงานประกาศออกมา หรือแจ้งว่างานต่อไปจัดที่ไหนเมื่อไหร่ คนออกบูธอย่างเราๆก็จะเตรียมตัวทัน และผลิตสินค้าที่มีคุณภาพออกมาได้นั่นเอง แต่ถึงอย่างนั้น งานพวกนี้เองก็มียอดขายที่ได้แตกต่างกันออกไป โดยงานที่เลือกสถานที่จัดงานที่สามารถเดินทางด้วย BTS สายสุขุมวิทได้ จะเป็นงานที่ทำก็งอนงายงานงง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  จะเป็นงานที่ทำยอดขายได้ดีกว่างานที่สถานที่จัดติด MRT พอสมควรเลย ในขณะที่งานที่ใกล้รถไฟฟ้าสายอื่นๆ ก็จะทำรายได้ได้น้อยลงไปอีก พอเรารู้แล้วว่างานแบบไหนควรไป ก็มาต่อกันที่วิธีการจัดบูธ การจัดบูธสวยๆ ช่วยได้เยอะมากจริงๆ หากเรามีอุปกรณ์จัดวาง มีชั้นวางสินค้าที่ช่วยดึงดูดสายตาลูกค้าได้ มี prop ตกแต่งโต๊ะให้ดูสวยงาม มีฉากกั้นที่ช่วยให้บูธดูโดดเด่น สังเกตเห็นได้ง่าย จะเพิ่มความน่าสนใจและดึงดูดกว่าการวางทุกอย่างลงบนโต๊ะเฉยๆเยอะมาก นั่นหมายความว่าหากเราอยากจะออกงานในระยะยาว เราควรจะลงทุนในส่วนนี้สักหน่อย แล้วผลตอบรับที่ได้มามันจะดีขึ้นเยอะมากๆ เพราะการที่ไม่สนใจจะจัดการทำให้ภาพลักษณ์ของบูธตัวเองดูดีขึ้นนั้น อาจจะทำให้คุณเจ๊งแบบไม่รู้ตัว มาต่อกันที่การเตรียมของขายที่มีผลเยอะมากที่สุดในการออกบูธสินค้าที่น่าซื้อก็จะสร้างแรงดึงดูดให้คนซื้อด้วยเช่นกัน การเลือกสไตล์ art ที่ดีนั้นมีผลมากๆทำให้ลูน่าจะแนะนำในการใช้เวลาหานักวาดให้ดี รวมถึง art ที่เหมาะสมกับประเภทของที่จะผลิตยกตัวอย่างจากประสบการณ์ของลูน่าเอง ถ้าทำ art scale แบบถึงแค่เข่าหรือครึ่งตัว การเอามาทำ standee คนจะไม่นิยมซื้อ และขายไม่ดีเทียบเท่ากับ standee แบบเต็มๆตัว และ standee ลาย key visual มักจะขายดีที่สุดมากกว่าลายที่ออกใหม่ตามเทศกาลทำให้ต้องคำนวณและคิดดีๆในการจ้างหรือผลิตอะไร เพราะบางทีจ้างวาดมาในราคาสูงมาก แต่อาจจะขายไม่ดีเท่าที่ควรก็ได้ ความหลากหลายของสินค้ารวมถึงราคาสินค้าก็สำคัญไม่แพ้กัน อย่างแฟนคลับของลูน่าเองก็มีตั้งแต่เด็กเล็กๆไปจนถึงผู้ใหญ่วัยกลางคนทำให้ลูน่ามีของตั้งแต่ราคาแค่ 10 บาท ไปจนถึงของที่ราคาสูง เพราะเด็กๆที่แวะมาหาลูน่าที่งาน เขาก็จะเข้ามาซื้อของเล็กๆน้อยๆในราคาที่เขาจับต้องได้ เพื่อสนับสนุนคนที่เขาชื่นชอบ น้องๆน่ารักมาก ในขณะที่คนที่มีกำลังซื้อเยอะก็จะเลือกซื้อของอื่นๆที่อาจจะมีราคาสูงกว่าหรือซื้อจำนวนมากกว่าได้รวมไปถึงผู้เข้าร่วมงานที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วสนใจในบูธของเราก็จะเลือกอุดหนุนสินค้าที่เขารู้สึกสนใจจริงๆและมีราคาไม่สูงมากนะเพื่อช่วยสนับสนุนเล็กๆน้อยๆและยังเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจว่าเขาจะเลือกติดตามเราหรือไม่ทำให้เราต้องประเมินกำลังซื้อของแฟนคลับด้วยเพราะถ้าไม่สนใจในจุดนี้เลย
สวัสดีครับน้องลูน่า ผมมาซื้อของใหม่วันนี้อย่างละหนึ่งชิ้นครับ แล้วก็เอาการ์ดส่งด้วย 10 ซองครับ นี่ครับ 5,000 ไม่ต้องทอนขอบคุณมากครับ ขอให้มีวันที่ดีนะครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ
และเลือกขายแต่สินค้าที่มีราคาสูง ไม่มีของที่ราคาเข้าถึงง่ายเลย เพื่อหวังจะได้กำไรง่ายๆเฉยๆแล้วก็อาจจะทำให้ขายไม่ออกเลยก็ได้ แล้วก็จะทำให้เจ๊งแบบไม่รู้ตัว และจุดที่เป็นปัญหาของผู้เริ่มต้นส่วนใหญ่คือ ผลิตสินค้ามาอย่างละกี่ชิ้นดี ในส่วนตรงนี้เนี่ยตอบยากมากเพราะต้องทดลองมาก่อน เช่น การเปิดขายสินค้าทางออนไลน์ แล้วยิ่งเป็น VTuber อิสระก็จะมีปัญหาเรื่องการปิดบังตัวตนด้วยทำให้ขายออนไลน์ได้ลำบาก แต่ลูน่าก็มีวิธีแก้มาแนะนำด้วย นั่นก็คือ Gank เว็บไซต์และแอปพลิเคชันรับเงินจาก supporter แบบครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นการรับรายได้ donate จาก live stream การเปิดระบบ Membership รับคอมมิชชั่น รวมถึงเปิดร้านค้าออนไลน์ นั่นก็หมายความว่า Gank จะทำให้คุณสามารถลองลงขายสินค้าออนไลน์ในนี้ก่อนได้ แล้วพอคุณรู้ว่ามีคนสั่งออนไลน์จำนวนเท่าไหร่ คุณก็พอจะเดาคร่าวๆได้ว่าเวลาออกงานควรจะผลิตแค่ไหน อาจจะบวกเพิ่มไปนิดหน่อยก็ได้ ตัวอย่างเช่น ขายออนไลน์ได้ 10 ชิ้น เวลาผลิตสินค้าออกงาน ก็อาจจะทำเผื่อไว้ไปเป็นประมาณ 13-15 ตัวก็ได้ เท่านี้ก็จะคำนวณยอดการผลิตคร่าวๆได้แล้ว นอกจากนั้นยังไม่พอ ใน Gank มีฟีเจอร์เจ๋งๆมากมาย ที่เหมาะกับ content creator ทุกสายเลย ไม่ว่าจะรับ donate และมีแจ้งเตือนผ่านไลฟ์ได้เลย ก็ยังสามารถรับเงินได้หลากหลายช่องทาง ทั้งพร้อมเพย์ True Wallet และ PayPal ทำให้ไม่ว่าผู้ติดตามของคุณจะอยู่ที่ไหน ก็จะยังสนับสนุนคุณได้ง่ายๆ อีกทั้งยังสามารถโพสต์ลงในแพลตฟอร์มได้ และยังมีระบบโพสต์แบบต้องจ่ายเพื่อดูสำหรับให้แฟนคลับจ่ายเงินสนับสนุนเพื่อปลดล็อกโพสต์ทำให้เพิ่มช่องทางในการหารายได้ไปอีกทางหนึ่งและที่สำคัญมันคุ้มมากๆ แถมไม่เสียค่าสมัครอะไรเลยสักบาทเดียว พิเศษสุดๆในตอนนี้เพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิปนี้เท่านั้น และสมัครเป็น Gank Partner แบบลูน่านอกจากจะได้รับการประชาสัมพันธ์จากแก๊งให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นในระดับ worldwide ยังได้รับรายได้เพิ่มขึ้นอีก 10%ไปเลย รวมถึงโบนัสพิเศษเฉพาะ partner อีกด้วย Gank Partner เปิดรับสมัครแล้ววันนี้จนถึง 1 มีนาคม ปี 2568 นี้เท่านั้น ใครที่สนใจก็รีบสมัครตอนนี้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เพราะมันทั้งดีทั้งสะดวกแล้วก็คุ้มมากจริงๆ เท่านี้เราก็สามารถคำนวณต้นทุนทุกอย่างในการผลิตได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆ รวมถึงเป็นช่องทางในการลงผลงานให้แฟนคลับสนับสนุนได้ง่ายๆและยังเพิ่มฐานแฟนคลับได้อีกด้วย อีกสิ่งหนึ่งที่คุณควรจะให้ความสนใจ ถ้าหากเป็น VTuber ที่ออกบูธแล้วก็ คือการที่มีตัว VTuber อยู่ที่บูธหรือเปล่า ซึ่งวิธีหลักๆที่ VTuber หลายๆคนมักจะทำเวลาออกบูธจะมีอยู่ด้วยกัน 3 แบบ คือ 1 มีตัว VTuber ไลฟ์สดพูดคุยอยู่ผ่านจอคอมหรือจอทีวีที่สามารถพูดคุยตอบโต้กับแฟนคลับที่แวะมาที่บูธได้ในทันที 2. มี VTuber ตัวจริงๆ หรือเรียกว่า soul ของ V อยู่ที่บูธและ 3. ไม่มี VTuber เจ้าของบูธคอยพูดคุยกับลูกค้าอยู่ที่บูธเลยลูน่าเคยลองมาทั้ง 3 แบบแล้วค่ะ แต่ละแบบก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันประมาณนี้ แบบอยู่ในจอ ข้อดีคือคนที่เดินอยู่ในงาน เห็นชัดเจนว่าเราคือ VTuber เลย แล้วก็ไม่เหนื่อยมากพอไลฟ์สดจากที่บ้าน แต่อาจจะต้องมีไหวพริบในการชวนคุย และเรียกลูกค้าด้วย ที่สำคัญต้องมีทีมงาน มีอุปกรณ์ที่ดี ทั้งจอ คอม ลำโพง เน็ตแรงๆ และที่สำคัญคือไมค์เพราะในงานมักจะเสียงดังเพราะมีคนเยอะ การไม่มีไมค์ดีๆ หรือลำโพงที่เสียงดังฟังชัดจะทำให้ไม่สะดวกในการพูดคุยด้วยวิธีนี้ แบบตัวจริงจะมีด้วยกัน 2 แบบ คือปลอมตัวไปแบบร่างจริง ตัวจริงไม่แต่งอะไรเลย ซึ่งการปลอมตัวไปไม่ว่าจะเป็นการคอสเพลย์เป็นตัวเอง หาชุดแปลกๆมาใส่ หรือคอสเพลย์เป็นตัวละครอื่นไปเลย ก็สร้างความโดดเด่นและน่าสนใจได้มาก แต่ก็เหนื่อยที่สุดเช่นกัน และที่สำคัญหากเลือกวิธีนี้ก็ต้องระวังในการเลือกชุดหรือวิธีการแต่งกายด้วย เพื่อที่จะได้สร้างความโดดเด่นและภาพจำให้ตัวเอง เนื่องจากหลังๆ VTuber หลายๆคนเลือกทำแบบนี้เยอะขึ้นทำให้แต่ละคนก็มีภาพจำในสายตาแฟนคลับเป็นของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น VTuber A มักจะใส่ชุดมาสคอตแบบนึงมาเสมอ การที่เราดันไปเลือกใส่ชุดแบบเดียวกัน อาจทำให้ภาพจำของเราและเขาทับซ้อนกัน รวมถึงอาจจะทำให้เราไม่โดดเด่นขึ้นมาอีกด้วย และทีนี้ความน่าจดจำของเราในงานก็จะเจ๊งแบบไม่รู้ตัว อย่างลูน่าเองก็จะมีการแต่งตัวที่ชัดเจน และทุกคนจำได้เวลาเห็น นั่นก็คือวิกสีม่วงที่เซ็ตเป็นทรงลูน่าแว่นสีดำและใส่แมสที่ใครๆก็จะจดจำได้ว่าเป็นลูน่าหรือแม้แต่พี่คนหนึ่งที่หน้าเหมือนโคจิมะและชอบอีวุยล่างน้ำก็จะยังทักเสมอเลยว่าลูน่าเนี่ยแต่งตัวเหมือนผู้เสียหาย หรือไม่ก็ผู้ต้องหาคดีตลอดเลย ก็จะเป็นภาพจำไปเลยว่า ถ้าเห็นคนใส่วิกสีม่วงใส่แว่นดำแล้วก็ใส่แมสเดินมา ไม่ว่าจะใส่ชุดไหน คนก็ยังจำว่านี่คือลูน่านั่นเอง แต่การไปแบบตัวจริงนั้นจะแตกต่างไปเลยเพราะเขาจะคิดว่าคุณเป็นแค่ staff หรืออาจต้องใช้การพูดคุยนิดหน่อยเพื่อให้คนจำเสียงได้ และพอเขารู้ก็อาจจะตื่นเต้นนิดหน่อย หรือไม่ชอบไปเลยก็มีเหมือนกัน หรืออาจจะทำเนียนๆไปว่าเป็น staff จริงๆก็ได้เช่นกัน ก็จะทำให้มีเรื่องสนุกๆมาคุยในไลฟ์ได้อีก เช่นแบบพี่ staff บูธนี้สวยเนอะอะไรทำนองนี้ และแบบสุดท้ายคือการไม่มีวีที่สามารถตอบโต้กับลูกค้าที่บูธได้เลย แม้ว่าจะมีอย่างอื่นที่บูธ เช่น จอที่เปิดคลิปเปิดเพลงของวีคนนั้นๆ หรือ standee ขนาด1ต่อ1ก็ตาม แต่หลังจากที่เคยลองแบบนี้มา ส่วนใหญ่คนที่มามักจะเป็นขาประจำหรือเป็นแฟนคลับอยู่แล้ว ส่วนขาจรที่ผ่านมาเห็นจะถูกดึงดูดได้น้อยมาก เพราะเขาอาจจะคิดว่าเป็นบูธของตัวการ์ตูนอะไรสักอย่างที่เขาไม่รู้จักและไม่รู้ว่าคืออะไรทำให้วิธีนี้จะเหมาะกับการออกบูธเพื่อขายสินค้า และของที่ระลึกให้กับฐานแฟนคลับเดิมของเรามากกว่า เพราะจะเรียกความสนใจจากคนที่ผ่านไปผ่านมาได้ยาก สุดท้ายนี้นอกจากการออกงานขายสินค้า สิ่งสำคัญที่สุดของ VTuber คือการผลิตคอนเทนต์ที่สนุกและมีคุณภาพออกมาด้วยค่ะ มันสำคัญมากจริงๆ เพราะฐานแฟนคลับของคุณจะขยายไม่ได้เลยหากยังคงทำแต่สิ่งเดิม อยู่แต่ในที่เดิมๆ อย่างลูน่าเองก็ใช้หลายแพลตฟอร์มมากเพื่อที่จะเข้าถึงฐานแฟนคลับหลายๆรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok X IG รวมถึงแก๊งเองก็เช่นกัน โดยในแต่ละแพลตฟอร์มเองก็ทำคอนเทนต์ที่แตกต่างกันให้เหมาะสมกับแต่ละที่ด้วย ก็เลยสามารถเพิ่มผู้ติดตาม และเป็นที่รู้จักมากขึ้นได้ เพราะหัวใจของการทำงานตรงนี้ก็คือการผลิตคอนเทนต์ที่ดีออกมา ถ้าเราหวังว่าจะเป็น VTuber แล้วก็ไปออกงานขายของอย่างเดียว โดยไม่สนอะไรเลย ก็ระวังที่จะเจ๊งแบบไม่รู้ตัว
สวัสดีครับน้องลูน่า ผมมาซื้อของใหม่วันนี้อย่างละ1ชิ้นครับ แล้วก็เอาการ์ดสุ่มด้วย10ซองครับ นี่ครับ5,000ไม่ต้องทอน ขอบคุณมากครับ ขอให้มีวันที่ดีนะครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ